สาธุ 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 เด็กหลวงปู่ทองคำองค์นี้เราก็ได้ช่วยกัน หล่อขึ้นมานะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อจะบูชาธรรมท่าน เพื่อประกาศคุณของท่าน ของพระผู้ปราบมารนี่นะจ๊ะ เพราะท่านมีพระคุณอย่างมากมายทีเดียว ต่อมวลมนุษยชาติและสรรพสัตว์ทั้งหลายโดยเฉพาะเรา ทำให้เราได้ รู้วิธีที่จะ เข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกภายใน เพราะท่านเป็นพยานในการ ตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่นะจ๊ะ แต่รู้แล้วก็ไม่ได้หวงแหนอะไรเลยกลับถ่ายทอดแล้วก็ตกทอดมาถึงพวกเราด้วย ทำให้เราสามารถที่จะ ปฏิบัติได้อย่างง่ายๆและก็สามารถเข้าถึงได้ มีที่พึ่งที่ระลึกภายใน นี่แหละนี่คือสิ่งที่เราเข้าใจได้ง่าย กับส่วนที่เรายังไม่ค่อยเข้าใจแต่เป็นเรื่องที่สำคัญ คือการที่ท่านเป็นพระผู้ปราบมาร ต้นเหตุของปัญหาทั้งปวงเนี่ยนะจ๊ะ อย่างน้อยพญามารก็เอาความ แก่ความเจ็บความตายนี่ก็มาบังคับเราทำให้ชีวิตเรามีความทุกข์ทรมาน ให้เราตกจุดภายใต้กฎแห่งกรรมให้เวียนว่ายแต่เกิดแบบผู้ไม่รู้ ในสังสารวัฏนี้นับครั้งมาไม่ถ้วนแล้วเห็นไหมจ๊ะ ท่านกำลังจะไปสู่ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนี่ท่านมีพระคุณอันยิ่งใหญ่มาก เราจึงได้ประกอบพิธีหล่อท่าน ด้วยทองคำ เห็นไหมจ๊ะเราก็ออกค่อยๆถอดสร้อย จากคอจากนิ้วจากโน่นจากนี่อะไรต่างๆนะจ๊ะที่รับที่แจ้งที่แห้งที่เปียกแล้วก็มา มาหล่อด้วยหัวใจเห็นไหมจ๊ะ ไม่ใช่เรารวยนะ แต่เรากำลังจะรวย <laughs> เออเราบูชาทำด้วย สิ่งของที่มีมูลค่าและคุณค่า เพราะว่าท่านมีคุณค่ามาก เราต้องเชิดเทิดทูนท่านด้วยสิ่งที่มีมูลค่าและมีคุณค่า คนจึงจะได้เข้าใจในระดับหนึ่ง อีกทั้งเราไม่มีโคตรเพชร ในระดับใหญ่ที่จะมาแกะสลักได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เอาทองไปก่อน ดังนั้นองค์ที่กำลังอัญเชิญไป ผลิตสารที่วัดปากน้ำภาษีเจริญเนี่ยจ้ะ ผลบุญเป็นของทุกท่านผลงานของทุกคนจ้ะสาธุ สาธุ สาธุใครคิดถึงท่านก็ตามไปกราบที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนี่นะจ๊ะ แล้วก็ พอองค์นั้นจากไปแล้ววิหารก็ว่างเปล่าแล้วแหละ เราคงทนกันไม่ได้นะจ๊ะ ไม่ได้ใช่ไหมจ๊ะ ที่จะให้วิหารนี่ว่างๆเราจะต้องทำไงจ๊ะ อัลลอฮ์ขึ้นมาอีกทีนะจ๊ะเออเพราะฉะนั้นที่ลับที่แจ้งที่แห้งที่เปียกที่ไหนๆก็แล้วแต่เนี่ยนะจ๊ะ เล็กๆน้อยๆหรือ อย่างน้อยโลงอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะเออ ให้เป็นทองล้นใจล้นตันเลย นี่นะจ๊ะ เรามารอกันวันที่
ยี่สิบสอง เมษายน
จะ
ศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
จะเหลือกี่วันจ๊ะ
ยี่สิบวัน
อ๋อยี่สิบวันนี้รีบไปรวยด่วนจีเลยนะ ขอร้องนี่อย่าขัดใจนะ อย่าขัดใจนี่ที่ให้ไปรวยนี่นะจ๊ะ ขัดใจไหม เออนี่นะสมัครใจไหม เต็มใจที่จะรวยไหม
เต็มใจที่จะรวยครับ
จง รวย จงรวย จงรวย นี่นะโอ้นี่จ้ะ นี่ทำไมต้องรวย
ลองไปจนดู
โอ้หน้าฉันนี่โอ้พูดแทงใจเลยนะ ทำไมจะต้องรวย เราจะไม่จนกันแล้วเราจะไม่จนแล้วเนี่ยนะ เราเนี่ยจนยากขึ้น อ่า แต่เราไม่ยากจน นี่นะ นี่ โอ้เราเป็นคนเคยรวยแต่ต่อไปเราจะ ถูกต้องจ้ะ นี่นะ ต่อไปเราจะ อ่าเก่งมากเดี๋ยวขนมอ้อให้ไปแล้วนะ อ๋อเนี่ยจ้ะ นี่ประมวลภาพการเดินธุดงค์วันนี้ก็ต้องเขาบอกให้คอยถึงสองทุ่มครึ่ง และอย่างนี้นะพระเณรท่าน รอรับชม รายการเรียนอนุบาลที่สนามกีฬาตูปเตมีเวลา ท่านจะพร้อมตอนสองทุ่มสิบห้า ระหว่างเราคอยนี่นะจ๊ะ เราเอาเรื่องนี้ดีไหม
ดีครับ
เรื่องอะไรจ๊ะ
ดีทุกเรื่องครับดีทุกเรื่อง
เอาดีทุกเรื่องนะ งั้นเอาไปคนละโลนะ เรื่องกฎแห่งกรรมจ้า หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า อืม ทำไมเราจะต้องตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมนะ มันจำเป็นไหม
ไม่จำเป็นเลย
เออ ไม่จำเป็นเลย แต่เราต้องจำยอม ตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม ใครหนอออกแบบตรงนี้นะออกกฎนี้มาบังคับ สรรพสัตว์ทั้งหลายโดยเฉพาะเราเนี่ย มันเกี่ยวอะไรเรายังไม่รู้จักเลยเนี่ย รู้จักไหม ก็นั่นสิจ๊ะ ชื่อเสียงเรียงนามอะไรเราก็ไม่รู้จักเลยเนี่ย หน้าตาก็ไม่เคยเห็นนะแต่อยู่ๆก็ออกกฎแห่งกรรมมาบังคับเราเนี่ย มันยุติธรรมไหม นี่แหละจ้านี่แหละจ้าเนี่ย โอ้นานๆทีก็จะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บังเกิดขึ้นในโลก และกว่าท่านจะบังเกิดขึ้นตั้งแต่สั่งสมบารมี มายาวนานเดี๋ยวทบทวนหน่อยสิจ้าว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสามประเภทเนี่ยกว่าจะบังเกิดขึ้นสักพระองค์ขึ้นมาเนี่ยจะจะต้องสร้างบารมียาวนานแค่ไหนหนึ่งปัญญาธิกะพุทธเจ้า
ยี่สิบอสงไขยกับสี่แสนมหากัป
จ้าสัทธาธิกะพุทธเจ้าสอง
สี่สิบอสงไขยกับสี่แสนมหากัป
จ้าสามวิริยาธิกะพุทธเจ้า
แปดสิบอสงไขยกับสี่แสนมหากัป
จ้าอาสงไขยนี่มันนับชาติกันไม่ถ้วนทีเดียวเลยจ้า นี่จะสำคัญทีเดียวเนาะ มันนานมากเลย เอ๊ะใครจำได้บางอสงไขยเขานับกันยังไงยันเนี่ย ตัวเลขยังไงเนี่ย ล้านล้าน ยกกำลังร้อยหกสิบหรือไงก็จำไม่ได้ ได้ไหมลูก
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบคืออะไรจ๊ะ
เติมศูนย์ไปอีกร้อยสี่สิบตัว
จากจากจากเท่าไหร่จ๊ะ หนึ่งหนึ่งแปดหรือเลย
จาก
อสงไขยเนี่ย
จากหนึ่งครับ
จากหนึ่งเติมศูนย์ไปอีก ร้อยสี่สิบตัวก็ไปไปนับกันเอาเองแล้วกัน ชาติ นี่นะ กับเศษแสนมหากัปมันยาวมาก กว่าจะบังเกิดขึ้นนี่นะจ๊ะ แล้วก็มาสอนวิธีการ สอนให้เรารู้จักว่าเราตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมและเราจะหลุดพ้นได้อย่างไร นี่เนาะ กว่าจะมีสักพระองค์หนึ่งก็โอ้ยาวนาน ก็มีผู้ปฏิบัติตามคำสั่งสอน ของพระองค์ก็ได้ก็พ้นจาก กฎแห่งกรรมนี้พ้นก็ด้วยวิธีเดียวคือต้องไม่เกิดอีก นี่นะจ๊ะ เพราะเกิดบ่อยๆก็แก่แก่บ่อยๆและก็ ใช่ก่อนตายมันต้องเจ็บก่อนดิ อาเกิดบ่อยๆก็ต้อง นี่แก่บ่อยๆนี่นะ นี่นะแล้วก็ อาเจ็บบ่อยๆแล้วก็ ตายบ่อยๆอย่างนี้เป็นต้นนะ ดีไหม อ่า นี่มันจะมีวิธีเดียวแต่นั่นคือต้องหลุดออกจากภพสามนะ จากวังวนนี้ นี่เนาะ ต้องพ้นภพสาม จะพ้นก็ต้องขจัดสิ่งที่ทำให้มันติดอยู่ตรงนี้ คืออาสวะกิเลส ตามทันไหมจ๊ะ นี่จะต้องเอาความโลภความโกรธความหลงเป็นต้นอย่างนี้นะจ๊ะ ในใจให้หมดสิ้น เออ ด้วยวิธีการหยุดนิ่งอย่างเดียวนี่แหละจ๊ะ ต้องหยุด หยุดนิ่งอย่างชีวิตจริงๆของมนุษย์จริงๆ เพื่อ หยุดนิ่งเนี่ย หยุดนิ่งคือเรื่องจริงของชีวิต นอกนั้นเป็นเรื่องเด็กเล่นขายของ เล่นทำมาค้าขาย เล่นนู่นเล่นนี่ เล่นเป็นนู่นเล่นเป็นนี่ <laughs> เออ อันนี้นะ <laughs> เล่นเป็นอะไรก็นึกๆต่อๆก็แล้วกัน แต่เรื่องจริงเป็นเรื่องเดียวคือเรื่องหยุด นิ่งเห็นไหมจ๊ะ พอใจหยุดนิ่งดิ่งไปสู่ภายในความสว่างเกิดขึ้นก็เห็น เห็นอะไรต่ออะไรต่างๆ รวมทั้ง เห็นกิเลสอาสวะ แม้ไม่เห็น ผู้ส่งมาก็ตามนี่เลยจ้ะ นี่สำหรับผู้ที่พ้นวัฏฏะ นี่จะต้องไปขจัด ไอ้ต้นเหตุตรงนี้แหละ จึงจะหลุดพ้นได้ แต่พระเดชคุณหลวงปู่ของเราเนี่ยจ้ะ ท่านสาวไปอีกนะ เพราะว่าอ๋อถ้าจะมามัว นี่นะกว่าจะหลุด <laughs> กิเลส ให้พ้นวัฏฏะได้เนี่ย สู้ไม่มีวัฏฏะดีกว่า
เออ
นี่จ้ะ พันหรือวัฏฏะจึงเกิดขึ้น
อ๋อสา
อ่า นี่จ้ะ คือสาวไปหาต้นเหตุ นี่เลยจ้ะ ซึ่งก็พบว่านั่นคือพญามาร เพราะฉะนั้นการปราบมารก็เกิดขึ้นตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเลย นี่นะ ไม่ใช่เฉพาะชาตินี้นะ ทำมายาวนาน และมีอีกประโยคหนึ่งที่อยู่ในบทเทศของท่านที่ เราจะต้องนักเรียนเก่าต้องทบทวน นักเรียนใหม่ก็ต้องศึกษา ท่านกล่าวประโยคนี้ในชั้นในบทเทศท่าน ตลอดแสงโกฏจักรวาลอนันตจักรวาล ถึงนิพพานถอดกาย นี่นะจ๊ะ ที่ถอดออกเอาขันธ์ห้าออกทั้งหมดทุกๆขันธ์เนี่ยนะ เหลือแต่กายธรรมอรหัตผล เขาเรียกว่านิพพานถอดกาย ต้องถอดกายเข้านิพพาน ถ้าไปถอดกายก็เข้าทั้งแท่ง คือปรับสภาวะกาย นี่นะ ให้สะอาดบริสุทธิ์ไปเรื่อยๆๆสวยงามไปเรื่อย จนกระทั่งถึงจุดที่วุบ ไปได้นี่นะ ท่านไม่ได้กล่าวถึงนั้น แต่ท่านบอก ตลอดแสงโกฏจักรวาลนั้นจักรวาลนี่จะสี่เลขสี่แล้วนะ เอาอีกไหม
เอาครับเอา
<laughs> <laughs> ตลอดแสนโกฏจักรวาลนั้นอนันตจักรวาลนิพพานต่อกาย อนันตจักรวาลคือจักรวาลที่ นับไม่ถ้วน ซึ่งล้วนมีสรรพสัตว์เกิดขึ้นมีสรรพสิ่งทั้งหลาย นี่นะ ไม่มีใครรู้เรื่องการปราบมารเลย อันนี้อันตรายจ้ะ ไอ้ที่ไม่รู้แปลว่าต้องมีบางสิ่งไปทำให้ไม่รู้ นี่นะจ๊ะ แล้วก็ต้องให้ตรึงไปติดอะไรที่มันเพลินๆจะได้เพลินๆจะไม่ต้องมานั่งคิดว่า อะไรทำให้มาไม่รู้ตรงนี้ คือจะได้ไม่ต้องวนๆกันอยู่กันเนี่ย อันตรายไหม เห็นไหมนี่เนาะอันตรายนะ ความไม่รู้นี่เป็นอันตรายแปลว่ามีตัวที่ มีผู้ที่ส่งอะไรมาบางอย่างทำให้ บดบังความรู้ และก็เปลี่ยนเปลี่ยนความรู้นั้นเป็นความไม่รู้นี่ไง นี่ท่านกล่าวไว้ในบทเทศมีบรรทัดหนึ่ง ตลอดแสนโกฏจักรวาลนันจักรวาลนิพพานต่อกายไม่มีใครรู้เรื่องการปราบมารเลย นี่จ้ะที่ท่านกล้าพูดอย่างนี้เพราะท่านไปเห็น โดยเหตุนี้จึงจำเป็นจะต้องให้รู้กัน ที่จะรู้ได้ต้องลุยกันสะบั้นในแหลกด้วยหยุดกันนิ่งนี่แหละ ท่านจึงได้ชื่อว่าเป็นพระผู้ปราบมารนี่ไง นี่ไง ตามทันไหม นี่นะถ้าปราบไปแล้วก็อ๋อไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตายดีไหม คือ ยิ่งแก่ยิ่ง แข็งเหมือนเพชรเหมือนพลอยเหมือนสุกใสเข้าไปเรื่อยๆยิ่งแก่ยิ่งสวยงามแต่ปัจจุบันเรายิ่ง
ยิ่งแก่ยิ่งงอมงอม
ยิ่งแก่ยิ่งงอมนี่นะ ตายไม่แคร์แต่หน้าแก่ไม่ได้อ่านี่นะ <laughs> เออ ใช่ป่ะจ๊ะ ตายนะไม่ค่อยแคร์แต่ว่า ไม่ได้อาตายเดี๋ยวไม่ถึงตรงนี้เลย <laughs> นี่นะ สำหรับ สาเหตุที่ทำให้คุณแม่ของลูกต้องมาเสียชีวิตด้วยอาการแน่นหน้าอกและหายใจไม่ออก ตอนอายุแปดสิบห้าปีนั้น ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ เศษของวิบากกรรมที่คุณแม่ของลูกได้เคยใช้แรงงานคนและสัตว์แบบโอเวอร์โหลด หนักเกินไปในหลายพุทธันดรก่อนๆนู้น ก่อนๆนู้นนะ หลายพระพุทธเจ้าหลายๆพระองค์มาตรัสรู้แล้วเนี่ย วิบากกรรมนี้ยัง หาช่องที่จะส่งผล ก็ได้ช่องตามมาส่งผลในช่วงที่คุณแม่ลูกหมดอายุขัยพอดี นี่มาช่วงตรงนั้น อยากฟังไหม เรื่องก็มีอยู่ว่า